สวัสดีครับนะคนวันนี้ เรามาส่งผลงานหนังสติ๊กเรานะครับ ผลงานหนังสติ๊กเราวันนี้ เรามัวแต่เรามีแต่ไลฟ์สดเนาะ แล้วก็ไม่ได้เอากล้องติดหัวไปเนาะ ก็เลยไม่ได้ช็อตยิง เอาพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้แก้มือแน่ เดี๋ยวเราจะเอา กล้องติดหัวไป แล้วก็ จะถ่ายตอนยิงด้วย นะครับ เพื่ออรรถรสในการชมเนาะนะคนแต่ตอนนี้เออ ส่งผลงานก่อนครับนะคน ผลงานหนังสติ๊กเราเนาะ ผลงานหนังสติ๊ก หนังสติ๊กเรา เป็นลอกติดแขนเนาะ ถ้าดูในไลฟ์สดก็จะรู้เนาะนะคนเนาะ นี่ครับ ผลงานหนังสติ๊กนะครับหนังสติ๊ก นี้ก็ ยางขาดเส้นเคยครับ ยิงจนยางขาดนี่ ลอกติดแขน ลูกดอกโมเองเหมือนเดิมครับ โอ้ย โอ้ยนะคน ลำบากครับลำบากเรา ไม่มีใครถ่ายให้อย่างนี้แหละ นะคน ถ่ายเองก็ลำบากอย่างนี้แหละเนาะ นะคนเนาะ โอ้ยถ่ายเองก็ลำบากอย่างนี้นะครับนะคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะนะคน โอ้ย โอ้ลำบากลำบนเนาะ นะคน โอ้ย ใส่ถุงมือก่อนนะคนเนาะ โอ้ย มาเลยนะคน อ่านี่ครับผลงานของเรา ลอกติดแขนครับลูกดอกโมเองครับนี่ครับ ก็จะมีไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ นี่ มีไซส์เล็กอยู่ นี่ครับ เราก็ไม่ได้เอา กระติกใส่น้ำแข็งไปเนาะนะคนเนาะ นี่ครับ ผลงานหนังสติ๊กเราเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ตัวเนาะ ยิงก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่หรอกนะคนเนาะ ยิงไม่ค่อยถูก ปลาก็ จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ถ้านานกว่านี้ก็ น่าจะเป็นปลาแดกแล้วนะนะคนเนาะ เราไม่เอาไอ้ ไม่เอาถังใส่น้ำแข็งไปเนาะก็เลย ไม่นั่น เราซื้อน้ำแข็งมาใส่อีกทีนึงเนาะ นี่ เดี๋ยวแช่ไว้ เอา ยังไงก็ พอมีผลงานครับพอมีผลงาน ลูกดอกโมเองอย่างนี้นะครับนี่ นี่ไซส์นี้ก็จะสวยหน่อย นี่สองตัวนี้ สองตัวสามตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็สวยนี่ครับนี่ ตัวนี้ตัวนี้เกือบหลุดไม่ได้ติดหลังนิดเดียวนี่ใกล้จะขาดแล้วดึงมาดียังหลุด ยังได้อยู่ ตัวสวยมากครับนี่ครับนะคนเนาะ นี่ผลงานหนังสติ๊กครับส่งผลงานพอมีผลงานครับพอมีผลงาน ไปยกยอก็ได้ ยิงหนังสติ๊กก็ได้นี่ครับ แจ๋วเลยครับหวานเจี๊ยบเนาะนะคน ครับ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแอ๋กะด้อกะเดี้ยด้วยนะครับนะคนเนาะเป็นแรงใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับพรุ่งนี้แก้มือใหม่ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ได้ไปส่งน้องสกายที่โรงเรียนก็จะไปแต่เช้าเลย วันนี้ก็น่าจะ รถก็น่าจะยางซึมยางรั่วเนาะ คงได้ไปเปลี่ยนยางใหม่ก่อนออกหมายพรุ่งนี้เนาะนะคน มีหนังสติ๊ก ออกบ้านก็ได้กินปลาแล้วครับ ขี่ออกไปก็ถ้าเจอปลาลอยแต่ถ้าปลาไม่ลอยก็ แห้วครับ <laughs> ถ้าปลาลอยนี่ยิงกระจายเลยครับนะคนเนาะช่วงนี้น้ำมันเยอะยกยอไม่ค่อยได้เนาะ เราก็เลยเปลี่ยนแนวมายิงปลาหน่อยหนังสติ๊กออกล่าเนาะ นะคน ยังไงก็ เป็นแรงใจผมด้วยนะครับนี้ ครับ ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ เฮงๆรวยๆทุกคนครับสุขภาพแข็งแรงเจอกันคลิปหน้าครับ ครับ สวยงามเลยครับนะคนนี่ หนังสติ๊กลอกติดแขนผลงานล้วนๆฝีมือยังอยู่ฝีมือยังอยู่ฝีมือยังเนียบเหมือนเดิมครับ ก็มียิงพลาดมั่งยิงได้มั่งผิดพลาดบ้างแก้วครับหวานเจี๊ยบ